การผจญภัยในโลกดิจิทัลของอรุณและอนัญญา ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาธงหลากสีโบกสะบัดตามสายลมยามเช้าเสียงระฆังดังก้องไปทั่วอาคารเรียนบอกเวลาเปลี่ยนคาบเรียนอย่างคึกคัก ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักนั้นมีนักเรียนสองคนกำลังเริ่มต้นการผจญภัยแห่งการเรียนรู้ อรุณเด็กชายผู้เปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็นดวงตาของเขาเป็นประกายเสมอเมื่อได้พบสิ่งใหม่เขาสวมชุดนักเรียนไทยเรียบร้อยผมสั้นดำสนิทเข้ากับนิสัยรอบรู้ของเขา ข้างกายคืออนัญญาเด็กหญิงร่าเริงเสียงหัวเราะสดใสเธอสวมชุดนักเรียนเช่นกันผมบ๊อบยาวระดับไหล่ดูเรียบร้อยสะท้อนความตั้งใจและจินตนาการที่ไม่สิ้นสุด บ่ายวันหนึ่งในช่วงพักระหว่างคาบเรียนอรุณกับอนัญญาเดินสำรวจอาคารเรียนและบังเอิญพบกับห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์แห่งใหม่ ภายในห้องเย็นสบายกลิ่นของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ลอยอบอวลหน้าจอมอนิเตอร์สว่างไสวสะท้อนแสงเหมือนเชื้อเชิญให้เข้ามาสำรวจโลกใบใหม่
ดูนี่สิอนัญญา
เหมือนเราได้จับจักรวาลไว้ในมือเลย
ถ้าเราเรียนรู้ได้จากตรงนี้โลกก็จะกว้างขึ้นอีกมากเลยนะ
ขณะทั้งสองกำลังเพลิดเพลินกับการสำรวจโลกดิจิทัลของพวกเขาก็ได้รับการเติมเต็มด้วยภูมิปัญญาเมื่อครูชัยครูผู้ใจดีและมากประสบการณ์เดินเข้ามา
ดีใจที่เห็นพวกเธอสนใจเทคโนโลยี แต่ก่อนจะใช้ให้เป็นประโยชน์ต้องรู้จักใช้ให้ปลอดภัยก่อนนะ
จำไว้นะเด็กๆข้อมูลส่วนตัวเช่นที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือรหัสผ่านอย่าเปิดเผยให้ใครง่ายๆ โดยเฉพาะในอินเทอร์เน็ต
เหมือนกับการเก็บความลับของเราไว้ให้ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยอนัญญาและต้องระวังลิงก์แปลกๆ หรือไฟล์ที่คนแปลกหน้าส่งมาอาจมีไวรัสหรือหลอกลวง
แสดงว่าเราควรเชื่อเฉพาะเว็บไซต์ที่รู้จักและน่าเชื่อถือเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลย ก่อนคลิกอะไรต้องคิดให้รอบคอบดูว่าแหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือหรือเปล่า
หลังจากบทสนทนาเต็มไปด้วยความรู้อรุณและอนัญญาก็รู้สึกเหมือนได้เข็มทิศดิจิทัลติดตัวพวกเขาเรียนรู้ว่าโลกออนไลน์เปรียบเหมือนมหาสมุทรแห่งข้อมูลและพวกเขาคือกัปตันเรือที่ต้องรู้เส้นทาง วันนั้นจบลงด้วยความรู้ใหม่ไม่เพียงแต่เรื่องจักรวาลแต่ยังรวมถึงวิธีการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและมีสติ